สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องเกษตรกร สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมด้วยนะครับ กลับมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน มื้อนี้เช่นเคยครับพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรต้องมา เบิ่งเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการทำเกษตรที่เห็นอยู่ด้านหน้า อยากจะบอกว่า มีท่านใดรู้จักหรือเปล่านะครับ อยากจะบอกว่า เป็นพืช ที่ ปลูกครั้งเดียว นะครับ แต่เก็บกินเก็บรับประทานหรือเก็บขายได้ตลอด ชาติเพิ่นว่าตลอดไปเพิ่นว่า
เอ้า
นะครับ
แสดงว่ามีคนมาร้อยเก็บของเราแล้วเนี่ย
แม่นอยู่บ่เอาลูกเจ้านั่นดี
แม่ เก็บมื้อใด
<laughs> ลายมือแล้ว บัดที่นี้
มันเก็บมื้อวานนี่น่ะ
ก็เลยว่า จะพาพี่พาน้อง มาศึกษาวิธีการปลูกแล้วก็มาแนะนำการปลูกไว้ในสวนแล้วก็มาแนะนำการตัดสางเพื่อที่จะดูแล ให้เขาสามารถออกผลผลิตได้ตลอดไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวลุย ขอบคุณครับมือกล้อง บัดที่นี้ พี่น้องครับ พี่น้องที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าต้น เฟิร์นนะครับหรือว่าต้นผักกรูด ปกติแล้วเพิ่นจะเป็นพืชที่อยู่ทางด้าน ภาคใต้เพิ่นว่า ส่วนที่เขานำมาประกอบอาหาร ท่านพี่น้องสายสุขภาพเพิ่นจะหู ก็คือยอดแบบนี้นะครับ นี่ ใช่ละพี่น้องนี่ยอด นี่ ยอดแบบนี้ นี่ครับก็จะได้ อันนี้ปลูกมา1 ปี น่าจะครบ1 ปีแล้ว การดูแลรักษาคือเขาเป็นไม้ที่อยู่ ชอบร่มไม่ชอบแดดนะครับ ปลูกใหม่ๆก็ต้องให้น้ำเขารดให้เขา มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดช่วงนี้หน้าฝนพอดี นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเขาเป็นพืชที่ชอบ อยู่ใต้ร่มยิ่งอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับเขาจะมัก เป็นพืช เขาว่าเด้พี่น้องบางกล่องก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพืช ทาง ถิ่นภาคใต้ เป็นผักกรูดหรือว่าเฟิร์นที่สามารถรับประทานได้ เขาปลูกบางกองปลูกไว้นี่ปลูกในระยะประมาณ คืบหนึ่งนะครับหนึ่งคืบหนึ่งคืบปลูกไป ซื้อลำต้นมา เพื่อที่จะ ทำเป็นแม่พันธุ์เขาก็ซื้อมาตอนนั้นต้นละ2 บาทพี่น้อง ต้นละ2 บาทนะครับก็มาปลูกไว้อยู่ประมาณ เขาเรียกว่าก่อนถึง ไผ่นี่ครับ ห่างจากไผ่ประมาณ4-5 เมตรนะครับ ก็เลยมาชวนพี่ชวนน้องว่า ท่านใดที่สนใจปลูกนะครับ มันก็จะเขาจะเป็นพืชที่สามารถขยายเองได้ ขยายเองได้ จะไปตามระบบรากของเขานะครับ ไปตามระบบราก ปันที่นี่เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเพราะว่า สิพาพี่น้องมาเฮ็ดตัดสาง นะครับเนาะตัดสางเฟิร์น เขาว่าต้อง ทำความสะอาดเขาอยู่ตลอดเวลาต้นใดที่เป็นต้นแก่นะครับ เฟิร์นเนี่ยเป็น เขาเอาไปประกอบอาหาร ผัด น้ำมันหอยนะครับ ผัดน้ำมันหอย แบบนี้ มันอยู่น้ำโข้นมันนะครับเขาต้องตัดสางออก ช่วงที่เขาออกฤดู ถ้าเขาได้น้ำเขาก็จะออกเรื่อยๆ ออกเรื่อยๆเขาสามารถเก็บผลผลิต ไปบริโภคหรือว่าคันมีหลายก็ นำไปจำหน่ายจ่ายแจกในชุมชนได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็สามารถปลูกไว้ได้ในพื้นที่ที่ เป็นที่ร่มนะครับอยู่ใต้ร่มไม้ที่เขาชอบนะครับนะ การดูแลก็ปลูกครั้งเดียวก็ใส่ฝุ่นขี้วัว นะครับ ใส่ฝุ่นขี้วัวไป รอบบริเวณลำโคนนะครับมาในเขา เจริญเติบโตมาเขาก็จะ ดูแลกันเอง เขาก็จะใหญ่กันเองนะครับ ที่สำคัญเลย ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก เนื่องจากว่า กลุ่มเกษตรของบ่าวก้องพนมไพรนี่ ได้นำไปจำหน่ายแล้วก็ไป contact อยู่กับ ร้านอาหารนะครับ บาดนี้นำส่งเขานำส่งเพิ่น ต่อมือมันบ่เพียงพอ กับลูกค้าที่อยู่ในเขตพื้นที่ ผู้ลางคน มีคำถามอยู่ในใจว่าเอาหมอนี่คือเฮ็ดหลายอย่างแท้ <laughs> ก็เลยว่าเอาสวนวนาเกษตรเนาะมันก็ต้องมีหลายอย่างสวนวนาเกษตร เลยว่ามันต้องมีหลายอย่างนะครับ ต้องปลูกไว้ ปลูกไว้ ลงทุนไปตัวนี้ก็ประมาณเกือบ 1,000 บาท ซื้อต้นมานะครับการนำไปขยาย ได้ประมาณ 3งานนี่ละ ขยายไปประมาณ3งานที่สำคัญเลยนะครับ พี่น้องเขาต้องมาตัดสาง สามารถเอาไปทำปุ๋ยต่อได้ ตัดสางให้เขา สามารถ ที่จะ แตกยอดใหม่ นำไปบริโภค นะครับ ว่านำไปจำหน่ายได้ อยู่ในชุมชนกับท่านมีผู้ใดได้ซิมดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันออกหลาย นะครับ เห็นไหมปะ นี่ครับ มันต้องทำความสะอาดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยว ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้ นะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักกรูดนี่ หันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวบ่าวก้องจะพามาเบิ่งว่า ลำต้นที่เขาสามารถนำไปต่อยอด หรือว่านำไป จำหน่ายได้ คือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็สามารถ ถอน ตัวนี้ ไปจำหน่ายได้ นะครับ ต้นแบบนี้แหละ นี่ต้นแบบนี้ นี่ นำไปจำหน่ายได้ต้นละ2 บาทนะครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการ นี่ ต้นแบบนี้นะครับ ก็เช้านี้เช้าวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิง แปลงผักกูดของบ่าวก้องพนมไพร ผมมีเวลาตัดสางพี่น้องเอ้ย ปลูกควบคู่กันไปกับ ส้มเขียวหวาน สายน้ำผึ้งเนี่ยครับ ยอดที่เขาสามารถใช้รับประทานได้ ก็จะเป็นยอดประมาณนี้นะครับ ก็นำสาระความรู้เช้านี้ มาให้พี่น้องได้ รับชมไปนำกัน กับแปลงผักกรูดนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็จังสอบถามหรือว่า เข้ามาคอมเมนต์สอบถามเกี่ยวกับการปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วันหยุด 3 วันก็อาจจะมีเรื่องราว สาระความรู้การทำเกษตร มาให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจบ่าวก้องพนมไพรนำแน่เด้อนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ